สวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องหมูหมูChanel นะครับพบกันทั้ง 2 ช่องทางนะครับทั้ง Facebook เรื่องหมูหมูแฟนเพจนะครับแล้วก็เรื่องหมูหมูChanel ทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับพอดีช่วงหลังๆมาไม่ได้ทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับมันติดบรรยากาศฝนตกยาวนะครับพอดีตัวเองก็ติด ธุระนะครับทางบ้านนะครับก็เลยไม่ได้ออกไป คอกหมูนะครับหรือฟาร์มให้ดูนะครับคอนเทนต์ก็ได้ลงหลายๆคอนเทนต์แล้วซ้ำๆกันนะครับก็ดี คิดออกนะครับว่ามีคอนเทนต์ที่ อาจจะยังไม่ ทำให้ดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวยาที่เราใช้กันประจำใน คอกนะครับในฟาร์มหมูที่เราใช้ประจำกันนะครับก็คือยาประเภท ยาปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้อนะครับก็คือมันมียากี่ตัวนะครับที่แล้วก็มีถกเถียงกันอยู่ก็คือยาอม็อกซี่ LA แล้วก็เพนไดสเตป LA นะครับว่ามัน ใช้แตกต่างกันยังไงตัวยาแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามาพูดคุยสนทนากันแบบ เข้าใจง่ายๆนะครับสั้นๆแต่ได้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวยาเลยนะครับ นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือตัวอย่างนะครับยา ประเภท long active นะครับก็คือยาออกฤทธิ์ระยะยาวนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะนะครับพอดีมันจะถกเถียงกันอยู่ประมาณ2ตัวยาก็คือเพนไดสเตปแล้วก็อะม็อกซี่ตัวธรรมดานะครับ ยา2ตัวนี้นะครับตามความเป็นจริงก็คือ เป็นยาที่ ออกฤทธิ์เหมือนกันนะครับเป็นตัวยาออกฤทธิ์คล้ายๆกันนะครับแต่เรา แยกประเภทการใช้นะครับด้วยตัวเราเองนะครับอาจจะคุณสมบัติหรือว่าฉลากยาอาจจะแนะนำให้ ใช้ ในประเภทเดียวกันหรือคล้ายๆกันแต่นะครับในฟาร์มผมอาจจะแยกประเภทให้ชัดเจนไปเลยนะครับว่าเพนสเตปนะครับเพนไดสเตปเราใช้ประเภทไหนใช้รักษาหมูอย่างไรนะครับแล้วก็อะม็อกซี่เคล 15% LA เราใช้ประเภทไหนฉีดหมู รักษาตัวไหนนะครับผม เดี๋ยวผมพาทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับ ดูอม็อกซี่ LA นะครับอม็อกซี่ LA เนี่ยครับมัน มีหลากหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าถ้าลงท้ายด้วย LA มันก็จะเป็นยา ปฏิชีวนะนะครับประเภทให้ออกฤทธิ์ยาวนะครับก็คือ long active นะครับ นี่นะครับก็เป็นยาอะม็อกซี่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น เบตามอกนะครับเป็นชื่อยี่ห้อแล้วก็ตัวยานะครับตัวนี้ก็เป็นยาปฏิชีวนะนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อเหมือนกันนะครับเพียงแค่ต่างยี่ห้อกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นอีกเจ้าหนึ่งตัวนี้อาจจะอยู่ในเครือเบทาโกนะครับ ผมชอบใช้ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นยานำเข้านะครับใช้ดีนะครับเป็นใช้ดีเช่นกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเครือเดียวกันกับเบทาโกแต่ว่าเป็น เพนไดสเตปที่เราเรียกคุ้นเคยกันในกลุ่มนะครับในกลุ่มที่เลี้ยงหมูบ้านๆอย่างเรานะครับ นะครับแล้วผมจะพามาแนะนำนะครับว่า จะใช้ต่างกันหรือ เราจะแยกประเภทยังไงนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเหลือ2ตัวนี้นะครับก็คือเพนไดสเตป LA นะครับแล้วก็อม็อกซี่เคล 15% LA เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะพูดตามภาษาบ้านๆแบบเข้าใจง่ายนะครับก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับหรือถ้าพูดสั้นๆว่าเป็นยาแก้อักเสบนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่บอกว่าเป็นยาแก้อักเสบนะครับแต่เราอย่าลืมนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นอาการใดๆที่หมู เจ็บป่วยนะครับ มันต้องติดเชื้อนะครับติดเชื้อถึงจะเกิดการอักเสบเช่นหมูเป็นแผลนะครับเป็นแผลบวมนะครับบวมแดงเป็นแผลเรื้อรัง เราอาจจะพูดถึงการอักเสบนะครับแล้วเราก็ถามหายาแก้อักเสบ ตัวนี้มันอาจจะ2ตัวนี้มันอาจจะ ตรงจุดนะครับเพราะว่าถ้าไม่เกิดการติดเชื้อนะครับมันก็ไม่เกิดการอักเสบนะครับเข้าใจง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าไม่บวมแดงนะครับก็คือไม่อักเสบ ก็ไม่ติดเชื้อนะครับแต่ถ้าบวมแดงเป็นแผลเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งใดๆก็ตามแม้กระทั่งมีไข้นะครับเราต้องฉีดอะม็อกซี่ควบคู่ เพราะว่าถ้าไม่ติดเชื้อเขาก็จะไม่ไข้เรื้อรังนะครับถ้าไข้ธรรมดา 1-2 วันก็ฉีดยาลดไข้ก็หายแต่ถ้าไม่หายก็คือติดเชื้อ นะครับมันก็เลยเป็นยาที่เขาเรียกกันว่ายาแก้อักเสบ แต่ถ้าตาม หลักจริงๆนะครับมันก็คือยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ แล้วเราจะแยกประเภทยังไงนะครับ ของผมนะครับสำหรับผมนะครับไม่เกี่ยวกับ ความรู้ด้านอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมแนะนำว่าของผมที่ฟาร์มผมทำไมถึงแยกกันอย่างนี้ ผมคิดซะว่าเพนไดสเต็ปนะครับ จะเป็นยาอะม็อกซี่จะเป็นยาปฏิชีวนะที่แรงกว่าอะม็อกซี่เค แล้วทำไมถึงแรงแรงแล้วเราใช้ยังไง แรงเราก็ใช้นะครับเราก็แยกประเภทเลยว่าเพนไดสเต็ปจะไว้ใช้รักษากับหมูที่ เป็นแม่พันธุ์ที่ ขนาดใหญ่นะครับหรือเป็นแม่พันธุ์ที่ผ่าน1คอก2คอกไปแล้วนะครับแต่มันก็ยังเป็นประเภทที่ จำพวกที่ต้องใช้ก็คือหมูที่มีอาการ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บขานะครับ หรือว่ามีการอักเสบต่างๆที่รุนแรงนะครับเราก็ใช้เพนไดสเต็ปซะนะครับก็คือใช้กับสิ่งที่ มีความรุนแรงมากกว่า ที่ต้องใช้อะม็อกซี่ครับก็คือเป็นแผลก็แผลใหญ่หรือว่าเป็น มดลูกอักเสบก็เป็นถึงขั้นเป็นหนอง ถ้าเป็น ด้านเจ็บป่วยกระดูกก็คือเจ็บขานะครับไม่ว่าจะ กลีบเท้าเป็นแผลอะไรที่มันแรงๆนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับเพนไดสเต็ปคือแยกประเภทเลยว่าถ้าเป็น หมูเล็กที่อาการไม่หนักนะครับเราก็ไม่ใช้แต่ถ้าเป็นหมูใหญ่นะครับเช่นมดลูกอักเสบเจ็บขาหลังอะไรอย่างนี้นะครับกลีบเท้าแตะผมจะใช้เพนไดสเต็ปทันที ก็คิดซะว่าตัวยาเขาอาจจะ แรงกว่าอะม็อกซี่ธรรมดานะครับก็คือใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วตัวนี้แหละครับใช้ยังไงตัวนี้ใช้ ปกติผมก็คิดซะว่ามันอาจจะไม่แรงถึงขั้น ต้องใช้เพนไดสเต็ปเช่น ลูกหมูผ่าตัดนะครับผ่าตัดกรีดหนองออกหรือว่า หลังจากการตอนนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับใช้อะม็อกซี่ธรรมดาหรือว่าหมูมีไข้ต้องการฉีดอะม็อกซี่ควบคู่ก็จะใช้อะม็อกซี่ตัวธรรมดาอย่างนี้ นะครับก็คือแยกประเภทกันอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าอาการไม่หนักเราจะไม่ใช้เพนไดสเต็ปนะครับหรือในหมูที่ขนาดไม่ใหญ่จริงๆเราจะไม่ใช้เพนไดสเต็ปเราจะใช้แค่อะม็อกซี่ ยาอะม็อกซี่2ตัวนี้นะครับพูดถึงความจำเป็นคือจำเป็นมากนะครับที่เราจะต้องมีติดไว้นะครับเพราะว่าหมูนะครับทุกอาการที่มีอาการป่วยนะครับจะ มีการอักเสบหรือติดเชื้อแทบทุกอย่างนะครับก็คือผมว่าระยะข้างต้นนะครับไข้นะครับถ้าไข้เรื้อรัง3วัน5วันขึ้นแล้วก็คือหมูมีอาการติดเชื้อทันทีถ้าเป็นหมูใหญ่แล้วก็ใช้เพนไดสเต็ปนะครับหรือถ้าเป็นหมูรุ่นหมูขุนก็เป็นอะม็อกซี่ LA ธรรมดา นะครับแล้ว2ตัวนี้ต้องมีคู่ไหมถ้าโดย ปกติแล้วในฟาร์มผมมีคู่แต่ถ้า เราหาเพนไดสเต็ปจริงๆไม่ได้ก็เหลือแค่อะม็อกซี่เคลตัวนี้ ก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่นะครับ แต่มีข้อจำกัด2ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับเป็น long active นะครับเป็นยาปฏิชีวนะออกฤทธิ์ยาว โดยยาปฏิชีวนะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยา ของสัตว์ประเภทใดหรือของแม้กระทั่งของคน เราต้องใช้อย่างน้อยๆต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องติดต่อกัน 2-3 ครั้งหรือ 3-5 ครั้ง ต่อการฉีด สัตว์1ตัวเช่นการมีไข้ แต่มันมีข้อจำกัดคือต้องใช้วันเว้นวันนะครับ เพราะมันเป็น long active นะครับ เป็นยาปฏิชีวนะแบบให้ออกฤทธิ์ยาวนะครับ คือไม่ได้ออกฤทธิ์สั้นนะครับ จะต้องใช้วันเว้นวันนะครับ แล้วก็ต้องใช้ 2-3 เข็มขึ้นไป ก็คือหมูมีไข้นะครับ พูดง่ายๆหมูมีไข้เราต้องการใช้ยาฆ่าเชื้อควบคู่ยาลดไข้นะครับ แล้วก็วันแรกเราก็ฉีดไปเลย 1 เข็ม แล้วก็เว้นอีก 1 วันฉีดอีก 1 เข็ม จะต้องมีเข็มที่ 2 หรือเข็มที่ 3 นะครับ ทุกครั้งนะครับ หลังจากการฉีดครั้งที่1นะครับ ห้ามฉีดครั้งเดียวนะครับ แม้กระทั่งเป็น เราใช้เป็นยาหลังคลอดนะครับ หลังคลอดที่แม่สุกรเรา คลอดลูกนะครับ เราก็ฉีดไปเลยครับวันแรกที่คลอดนะครับ ก็จะเป็นอะม็อกซี่ก็ได้เป็นเพนสเตปก็ได้ ถ้าเป็นหมูขนาดใหญ่ก็ใช้เพนสเตปไปเลยนะครับ เราก็ฉีดวันแรกนะครับ แล้วก็เว้นไปอีก1วันฉีด แล้วก็เว้นไปอีก1วันฉีดเป็น3เข็ม เราใช้หลังคลอด3เข็มถึง5เข็มนะครับ ถ้าหมูอาการดีเราก็ใช้3เข็ม แล้วปริมาณในการใช้ยานะครับ2ตัวนี้ผมใช้ปริมาณในการใช้ยาเท่ากัน ก็1ต่อ10นะครับ1ต่อ10ในที่นี้ก็คือ1ซีซีต่อน้ำหนัก10กิโลถ้าสำหรับหมูที่ สำหรับลูกหมูนะครับที่ตอนเสร็จนะครับ ผมก็ต้องใช้ทุกครั้งนะครับ เพื่อ ลดการติดเชื้อและก็ลดการอักเสบของหมูที่จะเกิดขึ้นหลังจากการผ่าตัด นะครับ เมื่อการตอนเสร็จสิ้นผมจะใช้ตัวนี้ในปริมาณยา 0.5 ถึง1 ซีซี แล้วก็ดูขนาดหมูนะครับว่าหมูตัว อาจจะไม่ถึงน้ำหนักอาจจะไม่ถึง10นะครับ แต่ถ้าลูกหมูสุขภาพแข็งแรงนะครับ อาจจะ หนักมือหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้1 ซีซีไม่มีปัญหา แต่ถ้าลูกหมูตัวเล็กหน่อยแล้วก็ใช้ 0.5 นะครับ ตามสัดส่วนนะครับ คือ มันเกินได้กับเฉพาะลูกหมูนะครับ แต่เพนไดสเตปผมไม่แนะนำใช้กับลูกหมูหลังการตอนนะครับตัวนี้ก็คือเน้นพวกที่ แม่เจ็บขาไม่ว่าจะเป็นมดลูกอักเสบนะครับ หรือ ขับสิ่งต่างๆที่ อยู่ในมดลูกนะครับ ก็คือเน้นตัวเพนไดสเตปดีกว่าครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับ หรือว่าอาการรุนแรงถ้าหมูสุกรขุนหมูรุ่นนะครับ กีบเท้าแตกหรือว่า เกิดแผลเวอะหวะนะครับ เป็นแผลติดเชื้อก็ เพนไดสเตปนะครับก็ได้นะครับ ถ้าอะม็อกซี่เราไม่มีนะครับ หรือตัวใดตัวหนึ่งแทนกันได้นะครับ แต่ตัวนี้แทนหมู ในหมูขนาดเล็กไม่ได้นะครับ ผมไม่แนะนำมันยามันแรงไปนะครับ เดี๋ยวหมู เกิดการแพ้ยาทีหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมาพูดถึงเรื่องยาปฏิชีวนะนะครับ เป็นยาประเภทฆ่าเชื้อยา long active นะครับ เป็นยา แก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อในออกฤทธิ์ยาวนะครับ ก็มีเพนไดสเตร็ปมีอะบ็อกซี่เคลนะครับ วันนี้นะครับมาพูดสนทนากันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ห่างหายไปเกือบอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามีกิจวัตรหรือมีกิจจำเป็นนะครับจากทางร้านนะครับ พอดี ได้มาทำอะไรยุ่งๆอยู่ก็เลยไม่ได้ออกไปคอกหมูทำคอนเทนต์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นะครับ แล้วก็ว่างๆนะครับพอดีมันบรรยากาศฝนตกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ออกไปก็เลยคิดคอนเทนต์อาจจะสิ่งที่เขายังไม่มีใครทำนะครับ ก็เลยมาแนะนำเรื่องยากันดีกว่า เดี๋ยววันหลังถ้าผมไม่ได้ออกไปเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องยาต้องการอยากให้ผม พูดถึงสรรพคุณยาวิธีการใช้ยาตัวไหน อยากเห็นยาตัวไหนคอมเมนต์ก็เข้ามานะครับ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ